กดตามนี้เลยนะครับ กดที่บวกเอฟเฟกต์ แล้วก็กดคำว่าการบิดเบี้ยว เลื่อนลงมาหาคำว่าไทย เอาเส้นขาวไว้ตรงกลางคลิปแล้วกดมาร์ก1ที เลื่อนมาหน้าสุด ปรับ 1.080 หลังสุดก็ปรับ 1.080 หาคำว่าสีและแสงกดเข้าไป หาคำว่าการปิดรับแสง เอาเส้นขาวไว้หลังจุดแล้วก็กดมาร์กปรับสุดลากไปไว้ข้างหน้า แล้วก็ปรับเป็น0เหมือนเดิม ต่อไปหาคำว่าเบลอ เลือกเบลอแบบเคลื่อนไหว กดบวกเอฟเฟกต์หาคำว่าย้ายหรือเพลง เลือกการกระจัดแบบสุ่ม มาหน้าสุดมาร์ก1ทีปรับประมาณ15แล้วก็กดซีดมาร์กหน้าสุด1ทีปรับ30หลังจากนั้นก็ขยับเส้นขาวมาไว้หน้าจุดแล้วปรับซีดเป็น0ขนาดเป็น0กด3จุดกดทำซ้ำ ก็มีประมาณนี้ เดียวลืมมาปรับกราฟไทยก่อนเลื่อนเส้นขาวระหว่างกลางข้างหน้า กดกราฟปรับประมาณนี้เลยครับ แล้วกด3จุดเลือกคัดลอกเส้นโค้ง แล้วเลื่อนเส้นขาวไว้ระหว่างกลางข้างหลัง กด3จุด กดวางเส้นโค้งแล้วก็กลับด้าน ขอบคุณที่เข้ามาดูครับ